สาวิตสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมเราจะเป็นคุณผู้ชมอะไรอยู่ผมฟุกฟิกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในเกม Raycity นะครับผมเราอยู่กันที่เมืองโทกกดงนะครับตอนนี้นะก็คือเมืองแรกเลยนะครับผมเมืองที่หลายๆคนนะครับที่เวลน้อยนะครับผมก็จะมาอยู่เมืองนี้กันนะครับวันนี้นะครับผมเรามีหนึ่งตัวนะครับผมที่ผมอยากจะมาลอง test นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันวิ่งค่อนข้างที่จะไวนะครับสำหรับคนที่เวลน้อยๆเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มกันได้ด้วยนะครับผมนะ เอ็น พี ซี ที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับมันชื่อว่าดีไซเนอร์หน้าใหม่นะครับตรงนี้นะฮะวิ่งไม่ยากเลยนะครับสำหรับ location นะครับผมมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยออกมาจากโทกกดงนี้ก็เจอเลยนะครับหน้าประตูตรงนี้นะฮะ การวิ่งก็ไม่ยากนะครับให้เวลาเรามาถึงประมาณสามนาทีสี่สิบวิได้นะฮะ เยอะมากๆเลยนะครับวิ่งวนเป็นเหลี่ยมแค่นี้เองนะครับ เนี่ย โคตรง่ายอ่ะแล้วแบบโอ้โหเวลาให้มาเยอะเกินอ่ะ <laughs> นี่ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเวลน้อยอ่ะนะก็อาจจะใช้เวลากันนิดนึงนะครับ อืมแต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะถึงนาทีหรอกนะแป๊บเดียวอ่ะ นะฮะเก็บเหรียญเฉียวรถก็ได้แล้วนะครับนี่เลยนะครับผมมันจะมีไข่มุกนะครับแล้วก็ทับทิมนะครับผมแล้วก็เบรกมาให้หนึ่งอันนะครับโอเคครับไปดูต่อครับคุณผู้ชมครับผมจะฟาร์มของตรงเนี้ยให้เต็มเลยนะครับผมสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมจะลองเบ็ดเสร็จแล้วก็ตีราคาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับผมเผื่อที่ว่าใครเป็นมือใหม่เนาะนี่ครับก็ลองมาวิ่งกันดูนะครับสำหรับตัวนี้นะเพราะว่ามันวิ่งค่อนข้างที่จะไวนะครับ ผมจะลองเทียบความเร็วดูนะครับ เอ่อสามนาทีสี่สิบวินะครับความเร็วในรถผมเนี่ยมันจะสามารถ เอ่อวิ่งรอบนี้นะครับผมได้ประมาณกี่นาทีนะครับ ลองดูนะครับ สามนาทีสี่สิบวิ ก็ประมาณสี่สิบวินะรอบหนึ่ง ถ้าเป็นความเร็วระดับผมนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีถึงสี่สิบวิโดยประมาณ ผมใช้เวลาประมาณสามสิบสี่วินะครับผมเพราะเมื่อกี้มันเหลือเศษสามนาทีหกวินะครับ ก็น่าจะใช้ไปประมาณสามสิบสี่เนาะก็ของนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสรุปทีเดียวนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยมัน drop อะไรยังไงกันบ้างนะครับ ผมจะทำการวิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมจะว่าของจะเต็มนะครับไปรอดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ คือผมก็ไม่รู้นะครับว่าช่วงเนี้ยเกม Raycity ของเราเนี่ยนะครับผมจะยังมีหน้าใหม่เข้ามาเล่นไหมนะครับอืมเพราะว่าเกมเนี่ยมีปัญหาหนักมากนะครับ <laughs> ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ นะก็มีปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องจุด drop หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องบงเรื่อง bug เรื่องการแฮ็กนะฮะ มีข่าวเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีผู้เล่นใหม่ให้ความสนใจกับเกมนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็ถ้าสมมุติว่าใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับสามารถเอาไปพิจารณากันได้นะครับผมว่าจุดนี้มันน่าวิ่งจริงๆหรือเปล่านะครับ เฮ้ย อันนี้นะครับผมมันจะได้มาเป็นของแต่งอะไรเนี่ย ไคเซอร์กระจังหน้าเกนกิสข่านเหรอ <laughs> กูอ่านอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ถ้าใครที่ตามหากระจังหน้านี้นะครับ ก็สามารถมาวิ่งตรงจุดนี้ได้แล้วกันเนาะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมวิ่งจุดนี้มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าของที่เราได้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนี่ครับนี่เลยนะครับผมของที่ผมได้มาทั้งหมดนะครับก็จะเป็นตั้งแต่แถวนี้นะครับผมเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะครับจนมาถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีมรกตมาให้หนึ่งเม็ดนะครับทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่เครื่อง หนึ่งจุดสอง จนถึงมรกตตรงนี้เนี่ยนะครับผมเราจะได้ตังค์ทั้งหมด สองแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอ้โหถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมมันเยอะตรงไอ ของแต่งไอสองอันนี้แหละนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับที่จะลองวิ่งตรงจุดนี้นะผมว่ามันก็ดีแล้วล่ะนะครับผมถ้าสมมติว่าต่อให้อันเนี้ยมันขายได้ไม่ดีอ่ะแต่คุณผู้ชมก็ได้เงินเยอะนะนะครับแล้วก็ไข่มุกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับอัญมณีช่วงนี้มัน drop ยากมากนะครับไข่มุกมันเลยแพงชิบหายเลยนะครับก็ลองมาวิ่งกันดูนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับจุดจุดนี้นี่ครับผมลองพิจารณากันดูนะครับว่ามันเหมาะกับคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่ามันเป็นหนึ่งจุดที่จะทำเงินให้กับคุณผู้ชมนะครับผมก็ลองมาวิ่งกันดูแล้วกันนะคุณผู้ชมนะเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมผมตีให้เลยนะถ้าวิ่งชั่วโมงหนึ่งก็อาจจะได้เงินอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดแสนหรือถ้าดวงดีอ่ะเรา drop พวกนี้มาอีกอ่ะแล้วมันขายได้อ่ะ ก็อาจจะทะลุล้านไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> อันนี้คือผมวิ่งแค่แป๊บเดียวเองนะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับผมประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กับผมด้วยนะครับผมอย่าลืมช่วยกันกด subscribe ด้วยนะครับตอนนี้จะถึง หนึ่งพัน subscribe แล้วนะครับแล้วก็ใครเนี่ยที่อยากให้วิ่ง เอ็น พี ซี ตัวไหนเนี่ยนะครับผมก็สามารถแนะนำกันมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปวิ่ง เอ็น พี ซี ตัวนั้นให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนก็สวัสดีสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ